เพราะฉะนั้นถ้าเวลาเลี้ยวไม่อยากให้ล้อหลังนะครับ โดยเฉพาะรถที่เป็นช่วงยาวๆนะครับ ไม่ว่าจะรถกระบะหรือรถตู้นะ ที่ไม่อยากให้ล้อหลังไปปีนหัวมุมฟุตบาทที่อยู่ทางด้านซ้ายนะครับ ก็คือให้ตัวรถทางด้านซ้ายนะครับ ห่างจาก แนวฟุตบาทนะครับ ประมาณนะครับ เจ็ดสิบแปดสิบเซนนะครับ หรือเมตรหนึ่งก็ได้นะครับ ถ้าเป็นถนน ที่มีความกว้างนะครับ ก็สามารถห่างได้เลยนะครับ แต่ด้านขวาของรถนะครับ ก็อย่าให้เลยนะครับ ด้านขวาของรถนี่นะครับ ก็อย่าให้เลยเส้นกลางถนนนะครับ อย่างนี้ถือว่าใช้ได้นะครับอ่าโอเคน้องเจเจลองเลี้ยวดูนะครับอ่า อ่าปล่อยคลัตช์ช้าๆนะครับ ลองเลี้ยวดูนะ ก็วิธีการเลี้ยวนะครับ ก็คือโดยประมาณนะครับ ให้หัวมุมกระจกด้านล่างตรงนี้นะครับทะแยงขึ้นไปตรงหัวมุมฟุตบาทนะครับ ที่อยู่ด้านบนนะครับ โดยประมาณนะ ระวังรถที่เขาสวนมาด้วยนะครับ รอแป๊บหนึ่ง โอเค ทางขวามีใครไหมครับ ไม่มีอ่าทางซ้ายไม่มีใครเอาหัวมุมละได้แล้วนะครับ น้องเจเจหมุนก่อนหนึ่งรอบก่อนนะเอาไม่พอหมุนเพิ่มครับ นะครับ ดูหน้ารถนะ ให้หน้ารถเข้ามาในเลนก่อนแล้วคืนกลับครับนะครับ อย่างนี้นะ ล้อหลังก็จะไม่ปีนฟุตบาท แล้วก็เวลาเลี้ยวรถหน้ารถก็จะเข้ามาอยู่ในเลนของเราด้วยนะครับ โอเคนะครับ นี่คือวิธีการเลี้ยวซ้ายนะครับ ที่ไม่ให้ล้อหลังปีนหัวมุมฟุตบาทนะครับ โอเคครับ ลองนำวิธีนี้ไปใช้ดูนะครับ สวัสดีครับ